สวัสดีทุกคนแล้วก็ผมอยู่กับ kyoyakunch นะผมดูแล้วไม่ มาพบกันในแบบอะไรสักอย่าง
map อะไรเนี่ย map ก็ชื่อ map ก็เขียนอยู่ด้วย
ฮับเฮด
ฮะ
ฮับฮาร์ดเอาเลย
<laughs> ฮับอะไรวะกูก็ลืมเอาเป็นว่ามันเป็นแบบวิ่งแข่งกันนะก็คือเราจะต้องเข้าเส้นชัยให้ได้คนแรกนะครับคือเขาจะแข่งกันนั่นเองซึ่งแบบนี้นะเราจะสามารถเรียกได้ว่าเราจะมี4หัวใจ2หัวใจ1หัวใจหรือว่าครึ่งหัวใจนั่นเองนะครับผมเรามาดูตั้งค่าดีกว่ามาบอยอันนี้ก็คือ time on screen จะให้เวลาขึ้นบนจอหรือไม่
เปิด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 ไว้พี่
เปิดไว้โอเคจะได้รู้ไงว่าใครเวลาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือหัวใจนะครับความยากความง่ายนะครับใช่เดี๋ยวลองกดดูสิอุ้ย
ความยากความยาก
โอ้บัก
นี่อันนี้1 หัวใจ
พี่ ตัวมันบั๊กอะพี่
อึ๊บโอ๊ยอันนี้1หัวใจเอาได้ไงบักแล้ว <laughs> สีแดงอันนี้สี่หัวใจพวกเรากี่หัวใจดี
สองสอง
สองสองสอง
สองแบบปานกลาง normal normal อะไรอย่างเงี้ย
เรานูบเราต้องเอา4ดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะนายอ่อนนะ
อ่ะเดี๋ยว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 
<laughs>
ถ้า
ตอนนี้ล่ะ
ถ้างั้นพี่เปิดพี่เล่นบทนี้พี่
อ๋ออันนี้ไอ้นั่นมึน
เออ
โอ้ยอยากเล่นหมดเลยว่ะสุดยอดเลย
<laughs> มึงเล่นเป็นคนเดียวนะ
ตอนปิดอะ <laughs> เขาวงเล็บว่าตัดสินใจได้ดีด้วย
<laughs> มันก็ต้องแหงสิแหมใครมันจะไปเล่นล่ะตาอ้วกพอดี
อันเนี้ย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ตาเลย
เอาก็มาดิ
เอาอย่างนี้เหรอเอาเราก็เจ็บตายดิอย่างนี้ก็ตกตายดิเอาไม่ตาย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยตีบอยตกไม่ได้อ่ะ โอ้โห
รู้สึก
โอ้ย
มันจะมีให้ปรับว่าตีเจ็บได้ก็ตีเจ็บไม่ได้เอาไง
โอ้ยลงเร็วๆลงโอ้ยเจ็บกูไม่น่าลงมาตามมันเลย โอ้ใครโอ้ยหัวใจกูเริ่มก็ดวงแล้วอย่าดันตกสิบอย
อย่าดันกู มึงดันกูทำไม
อุ้ยตรงนี้ไปยังไงเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
แอก
ยังไกลอะครับทุกคนโอ้ผมจะไม่ตายนะครับ
ไอทีแม่งดันน่ะ
ตายคือเริ่มใหม่เลยเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โห โอเค
โอ้ โอ้
เริ่มไกลนะเราโอเค
ลื่นอ่ะ
เราผ่านแล้วครับไปต่อไปเลยเราต่อยเขาหน่อยเราเปิดมองไกลรอเลยอะ
ลื่นอ่ะโอ้ยโอ้ตกเยอะ โอ้ยตกเยอะ โอ้ยตกเยอะ
ไปแล้ว ตอนนี้นะครับ
โอ้ยตกเยอะ
เรามาที่ไหนแล้วเนี่ย
ลื่นอ่ะพี่
มันลื่นอะไรรีบโดดอะมันเลยตายแล้วเนี่ยจบแล้ว
กูตาถึงตรงนั้นโอ้โห
เหมือนมันจะมีจุด checkpoint หรือเปล่านะน่าจะมีแหละ ถ้าเราตายแล้วเราเกิดตอนนั้นมันก็ยากเกินไปนะ
ไม่ใคร ว้ายกูไม่เล่นไม่เหี้ยไป
<laughs> ทำไมกากกันจังเลยอะ <laughs> โหบอยจบแล้วไหนบอกต่อให้แก
ลื่น
กูล่วงแล้วมึงเบียดกูไอที
<laughs> แต่นี่กูไม่ได้เบียดมึงแล้วนะ
มึงมารับผิดชอบตอนนี้
มาแล้วโอ้โห
อ่ะอะไรอ่ะงง
นี่ไงมี checkpoint จริงด้วยบอยเนี่ย checkpoint แล้วโอเคเราขอตายก่อนละกัน
กูไปแล้วใคร
<laughs> ตายเอาหัวใจนะครับผมโอ้ยโดนลาวาโอ้ย
มีเสียงพี่ตกตาย
กูไปเล่นแมนแบบพวก
บอยถ้าบอยลงมาตรงต้นไม้เสร็จอะมันจะมี checkpoint นะข้างล่างตรงต้นไม้สีเขียวอะ
เมื่อกี้คือกูถึงแล้วเว้ยแต่กูประหม่าไงแล้วกูว่าตกตายเลย
เรานี่แบบชนะชิวเกินความโหดของเราแบบทุกคนแม่งเอาไม่ลงจริงป่ะ
จริงๆกูให้มึงก่อนเลยจริง
อ๋อโอเคโดดได้ละไปแล้ว เอ้าเราขึ้นมาข้างบนทำไมวะข้างล่างก็ลงได้
ๆกูไปแล้วใครเอ้า
เอ้าโอ้พี่ โอ้
เย้ไอ้บอยมา checkpoint 1แล้วเว้ย
ไอ้ทีเดี๋ยวมึงไอ้
โอ้พี่เมื่อกี้ ผมถึงข้างล่างแล้วอะ
ไข่ ใช่เมื่อกี้กูเป็นมือไข่ถึงแล้วกูก็ตาย
อะไรเนี่ยโอ้โหนิดเดียว
ไอ้ทียอมตายก็ได้นะ
กูตายไปได้รอบหนึ่งไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวมึงนะมึงจงใจตายเว้ยทีจริงนายคน
ก็ใช่ไงประเด็นคือมันโดน checkpoint แล้วก็เลยตายก่อน
เรา
อะฮะ
นี่เดี๋ยวมึงอยู่มึง
คือ คืออะไรอะ <laughs> คืออ๋อโอ้ยเจ็บอะ
มึงถึงตรงไหนแล้วที
ถึงตรงหิน
โอ้โหตรงไหนวะ
ก็คือมา checkpoint 2แล้วอ่ะคือไกลมาก
โอ้ยทำไมนายทิ้งเราวะ
<laughs> ต้องทิ้งเดี๋ยวมันไม่ชนะ
นาย เดี๋ยวมันนายมึงแย่วะ
เอาจริงๆบอกเลยเราห่างไกลกันมากเลยว่ะเรามันคนละชั้นว่ะ
ไอ้นายรอเราสัก2 นาทีได้ปะล่ะ
อ่าไกล
โอ้โหถ้ารอมึงก็ตามกูทันสิ
เอ้ยไม่ทันหรอกเชื่อเราดิเราแม่ง
เฮ้ยพี่อย่าทะเลาะกันเลย3 นาทีผมยังอยู่ด่านแรกอยู่เลย
มาด่านกระบองเพชรแล้วเว้ย <laughs> บอยเพิ่งถึงด่านถ้ำเนี้ย ด่านเคปป่ะวะเคป <laughs> อ่านถูกป่ะวะ
อ่านช่าง
ใช่ใช่ใช่ถ้าเคฟพี่
เออ
เออกูจะต้องชนะมึงให้ได้จี
มา <laughs> เพิ่งถึงด่านถ้ำบอกเลยด่านถ้ำแบบสุดยอดโอ๊ย โอ้โห ด่านกระบองเพชรอย่างยากทุกคน
กูบอกเลยนะว่าแบบคือแบบจะถึง checkpoint 3แล้วอ่ะ
ไอ้ไข่เพิ่งถึง checkpoint แรก <laughs> กูถึง checkpoint อันที่ 4เนี่ย ocean เนี่ย
นายไม่รอเลยอ่ะ
อ่ะต่อให้ teleport กันเลยอ่ะให้ไข่ teleport ไปหาบอย
อย่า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 ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
อันแน
เออแต่ว่าเขาไม่ศักดิ์ศรีมากพอเว้ยไม่เหมือนมึงอ่ะแย่มึงโกง
่ อะไรกูทำอะไรกูแค่ดันมึงตก
มึงผลักกูตก
ด่านทะเลแบบโคตรยาวอ่ะมันช้ามากเลยอะ
ทีมีอะไรบอกเว้ย
ว่า เอ้า
ลอง AFK สักแป๊บดิ
ทำไมอ่ะกูจมน้ำตายสิกูก็เริ่มใหม่อย่างไกลเลยเนี่ย
กันรู้ดีนี่นะ แล้วปะล่ะยอมตายอีกรอบนึงแล้วปะล่ะน่าคอนเทนต์น่ะ
ไม่ได้
โอ้
โอเคนะฮะไข่มาถึงด่านถ้ำแล้วทุกคน
คอนเทนต์ด้วยทีคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรอ่ะ
โหอะไรวะเนี่ย
ตายอีกรอบนึงเชื่อกู
ได้เดี๋ยวรอ checkpoint ต่อไปก่อนนะ
มันมีเฉพาะอีกเปล่าวะ
มีมันจะเป็น checkpoint แต่ละด่าน
แต่ว่า หรอ
ใช่ แต่ละด่านคือมันจะมี checkpoint
กูมาแล้วไอ้ที
บอยแต่ว่าด่านน้ำแบบโคตรยาวอ่ะ <laughs> เอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งดิที
ไอ้มาถึงด่านทะเลทรายแคนตัสแล้วทุกคนเรามาถึงด่านปอเลแล้วด่านป่า อ่ะตายไงดี
เดี๋ยวนะ เราเอ้ยมึงอ่านนี่น่าจะพอยมึงแน่ใจกัน
อ่ะตายโอ้ตายโอ้ตายโอ้
ใคร
โอ้ย
teleport มากูดิ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ให้มา teleport มาหากูอะ
อ๋อ
โอเคเราปีนต้นไม้เป็นลิงนะครับ
<laughs>
<laughs> จะดึงเราไปเหรอเราก็เกิดตรงนี้อยู่ดีนะ
แต่มึงต้องเสียเวลาฆ่าตัวตายไง
<laughs> อ้าวบอยด่านน้ำบอกก่อนนะแบบว่าไกลมากอุ้ยบอย เห็นประตูเห็นประตู
อะไร
คือจบแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เร็วเกิน
ประตู
เพิ่ง 6 นาที
ยังไม่ถึง10 นาทีเลยทีมันเพิ่งจะ6นาทีเองนะ
อุ้ย
เนี่ยคลิปสั้นนาทีดูดิคลิปสั้นเราจบแล้วเกมพังแล้วเราเล่นแล้วบาย
ไม่สั้นนะของบอยนะ
เอาไอสัตว์
<laughs>
มึงแย่เหรอ
เทียบ เทียบ
มาแล้วเอื้อผ่าใจแมงมุมอย่างเหนียว เหนียวจริงๆ
เหนียวแน่น
ใช่
เหนียวจริงๆเหนียวแน่นตึบอันนั้นเหนียวแน่นตึบ
เหนียวแน่นตึก
อุ้ยถึงประตู teleport แล้วนี่คือจบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
ไม่แน่อย่าเพิ่งด่วนสรุป
<laughs> จบแล้วเหรอ นี่คือจบแล้วเหรอเอายังมีต่อ <laughs> อ๋อมันคือแค่เข้ามา Nether เฉย อ๋อยังมีต่อเว้ย <laughs> มันมี Nether มันต้องมี Ender Dragon บ้างเหรอวะ
อันนี้มังกรแดกหัวมึงอะที
ใช่
ใช่ด้วยนะ
<laughs> ตอนนี้บอยกำลังไต่น้ำใช่ไหม
ไม่กูจะ teleport ไปหามึงแล้วกูจะชนะมึง
มาเหมือนกลัวกลัวที่ไหนอะบอกเลยต่อให้หมดเลยอะผมแบบเทพการกระโดด อุ้ยเกือบเจ็บแล้ว อุ้ย
ถ้าได้บอกไปกูว่ากูชนะไม่ได้เพราะว่า
มีทางลงข้างล่าง อุ้ย ทางลัดดีว่าเฮ้ยทุกคนไม่รู้แน่เลยอะแต่เรารู้แน่เพราะเราเก่ง
ไปเอาขาบ้านหน้าไปเดี๋ยว
ก็มันพอตัว
หน้าถีบสุดๆไปเลย
มีประตู teleport เอ้ยประตูไอ้นั่นลงอีกแล้วว่ะ มันต้องมีทางไปต่อแน่เลย
ทีครับ
ว่าไงจ๊ะ
รอหน่อยได้ไหมครับ
รอยังไงล่ะทางยังไกลเลยอ้ายโดดไป
รอเถอะนา รอเถอะนาตายมึงไม่รอมึงก็ต้องตายสองอย่างอะ
บอยมันให้เราปีนขึ้นไปบนเขาได้ป่ะ
เนี่ยมึงตกตายกูบอกเลยมึงตกตายเพื่อน
ปีนบนเขาจะตกตายได้ไงวะเออว่าถ้าเราโดดพลาดเราก็จะตกก็ได้ มา เข้าไปเลยฮะมาแล้ว จบแล้วเหรอมันบอกว่าเอ็นอะเนี่ยเราต้องปีนขึ้นไปเนี่ย ขึ้นแล้วโอ้โหขึ้นอย่างง่ายอ่ะ
เอ้ยทีแม่งแย่ไม่รอเพื่อนนิสัยไม่ดี
จบแล้วมั้งเนี่ย
8 นาทีอยู่เลยพี่
จบแล้วมั้งเนี่ย ไต่เขาอย่างง่ายเรารอเขาดีไหมนะไหนเราลองขึ้นไปดูข้างบนซิมันจบแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ขึ้นไปปุ๊บจบปั๊บเป็น <laughs> spectator เฮ้ย มันมีทางลงไปว่ะมันมีต่อเหรอหรือมันจบยังวะเนี่ย
อาจจะตายแล้วล่ะอ้าว
อ้าวปิดอีกแล้ว
ร้อย พี่เห็นไลน์
<laughs> จบแล้วเว้ย <laughs> ไหนไปดูบอยสิ เพิ่งถึงตรงนี้เองเหรอ
ถ้ามึงร อกูอีก
เพิ่งถึงตรงนี้เอ้ยตีบอยไม่ได้อะตอนนี้นะครับเรากำลังติดตามชีวิตที่บอยนะครับผม
ไปดูไอ้ไข่ไหม
<laughs> ไหนดูไข่สิ
พี่บังอะ
อะไรของไข่เนี่ย <laughs> กระโดดทำไมอะ <laughs> กระโดดมาเร็วก็ได้มันต้องเดินเข้าไปโดดมันก็ติดน่ะได้
เอาจริงนะเว้ยทุกคนถ้าผมแม่งไม่โดนไอทีผลักตกนะ รอด
<laughs> บอย ไปนี่เข้าไป checkpoint จะ checkpoint ไงบอย
โอ้ยพี่ทีผมเหลือหนึ่งหัวใจ
ชอบอ่ะเอาคืนที่มึงแกล้งกู
มึงก็กูนะ
พี่ผมไปไม่ได้จริงๆนะผมเหลือหนึ่งหัวใจ
เมื่อกี้กูเหลือหนึ่งหัวใจมันก็มาฟังไฟใส่หน้ากูอะ
มา โอเคจบเกมครับผม
โอ้
ทุกคนเข้าเส้นชัยครับ
เดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอพี่
โอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับแบบนี้นะทุกคนก็ รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าใครที่หนึ่งอะนะ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทีพี่บอยและ น้องไข่นะผมนั้นช่องทั้งสามคนจะอยู่ได้ในคอมชั่นใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ครับผม บ๊ายบาย